สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับในค่ำคืนวันนี้นะคะที่ ได้มีโอกาสที่มาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าสำหรับพี่น้องนะคะก่อนอื่นเราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับในค่ำคืนวันนี้พระบิดาเจ้าค่ะ ขอบคุณสำหรับวันเวลาที่พระองค์ทรงประทานให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน ขอพระเจ้าทรงเจิมพระคำของพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะไม่เพียงแต่รับฟังแต่จะเข้าไปในจิตใจของพี่น้องที่รับฟังที่นี่และที่อยู่ที่บ้านพระบิดาเจ้าค่ะจะนำไปใช้ในชีวิตให้เป็นที่ถวายเกียรติยศต่อพระเจ้าด้วยขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์อธิษฐานกราบทูลขอทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็เป็นช่วงระยะเวลาที่เรารณรงค์นะคะในการที่ เฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะคริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพ ก็ครบรอบห้าสิบสามปีนะคะสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ความขวัญนะคะที่เราทั้งหลายได้ยึดถือนะคะเดือนนี้นะคะเราใช้โล่นะคะของนกอินทรีนะคะเป็นสัญลักษณ์ในการที่เราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า อย่างอะไรนะคะไม่รู้จักเหน็ดและเหนื่อยนะคะขอพระเจ้าที่จะใช้เราทั้งหลายทุกคนนะคะ พระคำของพระเจ้าในค่ำคืนวันนี้ที่อยากจะนำมาก็ในเฉลยธรรมบัญญัตินะคะบทที่สามสิบสองข้อที่สิบเอ็ด เหมือนนกอินทรีที่กวนรังของมันกระพือปีกอยู่เหนือ ลูกโตกางปีกออกรองรับลูกไว้ให้เกาะอยู่บนปีกนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะในหัวข้อนะคะที่จะแบ่งปันนะคะไม่กล้าก็ไม่แกร่งนะคะพี่น้องทราบไหมคะนะคะ เราทั้งหลายทุกคนนะคะเมื่อมาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะคะ บางทีเนี่ยเราก็ฟังแต่คนอื่นบอกพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้านะคะพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าช่วยเราได้พระองค์มีฤทธานุภาพนะคะพระองค์ทำได้ทุกสิ่งนะคะ แล้วก็หลายคนก็ฟังแต่ชีวิตของเราทั้งหลายบางครั้งยังไม่เคยสัมผัสฤทธิอำนาจของพระเจ้าเลยนะคะในวันนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่รับฟังอยู่ในห้องและก็ที่อยู่ทางบ้านเช่นเดียวกันนะคะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงประทับอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายทุกคนนะคะเมื่อเราปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะงานปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเป็นงานของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องยึดถือคือต้องพึ่งพาเจ้าของงานใช่ไหมคะเอเมนไหมคะนะคะเราต้องพึ่งพาเจ้าของงานนะคะเราขอบคุณพระเจ้านะคะในเฉลยธรรมบัญญัติสามสิบสองข้อที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะคะเป็นวิธีการนะคะที่พระเจ้าใช้วิธีการการปั้นลูกของพระองค์นะคะพระองค์เปรียบพระองค์เป็นนกอินทรีนะคะพระองค์เปรียบพระองค์เองเป็นนกอินทรีนะคะเราทั้งหลายซึ่งเป็นคริสเตียนเปรียบเสมือนเราเป็นลูกนกอินทรีเอเมนไหมคะนะคะเรามีเชื้อแถวที่จะเป็นนกอินทรีแล้วนะคะ นกอินทรีนะคะ พี่น้องคะสิ่งที่เราได้เห็นทำไมเราถึงเปรียบเทียบนะคะมีนกตั้งมากมายไก่กลองทำไมเราถึงไม่เปรียบเทียบใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือนกอินทรีมีบุคลิกลักษณะไม่เหมือนคนอื่นนะคะนั้นพระลักษณะของพระเจ้าก็ไม่เหมือนกับพระอื่นใดในโลกนี้เช่นเดียวกันนะคะให้เรามาพิจารณาเหตุผลว่านะคะทำไมพระองค์เปรียบพระองค์เป็นนกอินทรีพระองค์เปรียบเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่อเปรียบเหมือนนกลูกนกอินทรีนะคะมีเหตุผลอยู่ห้าประการนะคะเพราะอะไรคะหนึ่งข้อที่หนึ่งนะคะนกอินทรีบินสูงนะคะนกอินทรีเป็นนกที่บินสูงนะคะ เราจะเห็นว่ามีนกอย่างมากมายนะคะที่ บินรอบทั่วไปแต่เราสังเกตว่านกอินทรีเป็นนกที่มีบุคลิกลักษณะพิเศษ เป็นนกที่อะไรคะบินสูงนะคะเพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้านะคะบุคลิกลักษณะนกอินทรีบินสูงนี้หมายถึงว่านะคะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงอยู่เบื้องบนสวรรค์นะคะพระองค์ยิ่งใหญ่นะคะแล้ว เราทั้งหลายทุกคนนะคะเมื่อมาเชื่อพระเจ้านะคะเราก็เป็นลูกของพระเจ้าซึ่งพระองค์ทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงประทับอยู่ท่ามกลางเราเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์เปาโลกล่าวไว้ว่านะคะในโคโลสีบทที่สามข้อที่หนึ่งนะคะถึงที่สองนะคะ ถ้าท่านรับการชุบให้เป็นขึ้นมากับพระคริสต์แล้วก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่คือประทับข้างขวาของพระเจ้าจงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่แผ่นดินโลกนะคะ โลกในที่นี้นะคะไม่ใช่โลกส่วนตัวที่เราอะไรคะที่เราทั้งหลายได้สัมผัสการกินกันอยู่แต่เป็นโลกียะคืออะไรคะกิเลสตัณหาเนื้อหนังเพราะนั้นนะคะนกอินทรีบินสูงพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สถิตอยู่นะคะที่สูงและเราทั้งหลายในฐานะที่เป็นลูกของพระองค์เราเป็นลูกนกอินทรีนะคะเราต้องมีสายตานะคะเหมือนกับพระเจ้าเช่นเดียวกันชีวิตเราทั้งหลายเราจะไม่ตกอยู่นะคะในความผิดบาปเราจะนะคะมีกำลังในการที่จะต่อสู้กับความผิดบาปในโลกนี้นะคะเพราะนั้นสิ่งที่เราควรจะยึดถือก็คืออะไรคะสิ่งที่สูงในที่นี้ก็คือคะเรามีชีวิตถวายเกียรติพระเจ้าคืออ่านพระคำของพระองค์อธิษฐานนมัสการนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้านะคะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะนกอินทรีบินสูงข้อที่สองนกอินทรีนะคะเป็นนกที่มีสายตาดีนะคะ เพราะนั้นจะมองอะไรเนี่ยมองได้แต่ไกลใช่ไหมคะ เวลานกอินทรีบินไปสามารถที่จะ รู้ว่าข้างล่างมีเหยื่อหรือมีอะไรที่อาจจะจิกลงไปได้นะคะเขาจะมองจากที่สูงเช่นเดียวกันนะคะพระเนตรของพระเจ้านะคะพระองค์ทรงมองไกล ทรงทราบเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะเป็นอย่างดีนะคะเพราะนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกนกอินทรีนะคะ เราจะต้องมีอะไรคะมีสายตาที่ มองไกลนะคะใกล้ชิดพระเจ้านะคะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบอะไรคะ แบบ ความประมาท เราจะ ใช้ชีวิตแบบระมัดระวังนะคะในการดำเนินชีวิตแล้วก็ระมัดระวังว่าเมื่อมีการคำสอนเท็จที่มาประกาศเรื่องเรานะคะเราจะรู้ทันทีเลยเพราะว่าไม่ตรงกับพระคำของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าที่จะช่วยเราทั้งหลายทุกคนนะคะอันนี้ก็เป็นข้อที่สองนะคะบุคลิกลักษณะของนกอินทรีก็คือนกอินทรีตาดีนะคะข้อที่สามนกอินทรีนะคะแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่านะคะ หลายครั้งนะคะบริษัทที่เขาตั้งขึ้นมานะคะเขาจะมีโลโก้หรือจะเป็นทีมฟุตบอลอะไรก็แล้วแต่เขาจะใช้บุคลิกลักษณะของสัตว์แต่ละประเภทนะคะมีกระทิงนะคะมีอะไรมากมายมี หมีนะคะบางครั้งก็ใช้โลโก้เป็นนกอินทรีนะคะเราก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่เราได้เห็นคือพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่อะไรคะแข็งแรงนกอินทรีบินสูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปีกของนกอินทรีนี่จะมีกำลังอย่างมากเวลานกอินทรีบินนะคะเราขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่เราได้เห็นคือพระเจ้าของเรานะคะทรงฤทธานุภาพสูงสุดนะคะลูกของพระเจ้าก็ต้องมีพลังในการเหนือความผิดบาปทั้งหลายนะคะสามารถที่จะเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วนะคะเราใกล้ชิดกับพระองค์มีความสัมพันธ์ที่ดีสิ่งที่เราจะได้รับก็คืออะไรคะเราจะมีพลังนะคะแข็งแกร่งเหมือนนกอินทรีนะคะอันนี้ก็เป็นบุคลิกของนกอินทรีข้อที่สามนะคะข้อที่สี่นกอินทรีสร้างรังให้ลูกในที่สูงนะคะ นกอินทรีเวลาจะสร้างรังมันจะสร้างรังหน้าผาสูงๆนะคะเพื่อจะไม่ให้มีสัตว์ที่จะไปรบกวนรังซึ่งมีลูกนกอยู่ในรังนั้นนะคะเขาจะหาที่สูงๆที่ปลอดภัย นะคะ เรารู้จักอธิษฐานพระคำของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เห็นก็คือนะคะคริสเตียน ต้องเป็นอะไรคะเป็นผู้ที่มีความรู้สึกวุฒิภาวะสูงนะคะเราจะไม่ คลุกคลีกับความผิดบาปในโลกนี้นะคะเราจะใช้ชีวิตถวายเกียรติยศต่อพระเจ้านะคะก็ นกอินทรีอีกข้อหนึ่งนะคะบุคลิกลักษณะของนกอินทรีข้อที่ห้านะคะ นกอินทรีฝึกลูกให้บินนะคะ สิ่งนี้นะคะในที่จะพูดในวันนี้ก็คือว่าถ้าไม่กล้าก็ไม่แกร่ง เมื่อเรามาเป็นคริสเตียนสิ่งที่เราสัมผัสก็คืออะไรคะ เราอยู่เฉยๆเราก็รับแต่พระคุณนะคะรับรับรับนะคะนั่งรับเป็นคริสเตียนซึ่งไม่ออกนะคะปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะเพราะนั้นชีวิตฝ่ายวิญญาณเราก็จะไม่โตนะคะสิ่งที่ได้เห็นแต่พระเจ้ามีวิธีการของพระองค์อันนี้เป็นวิธีการพิเศษนะคะ พระเจ้ามีวิธีการของพระองค์ก็คือนะคะเปรียบเรื่องนกอินทรีนะคะ ฝึกลูกให้บิน นกอินทรีวันหนึ่งกับทุกวันนะคะพ่อก็เอาอาหารมาป้อนให้ถึงรังใช่ไหมคะป้อนทุกวันจนรู้สึกว่า ปีกมันเริ่มแข็งขนมันเริ่มออกแต่เธอก็นั่งรอให้พ่อมาป้อนอาหารอยู่ในรังอยู่ทุกวันเหมือนคริสเตียน เป็นคริสเตียนที่อ้วนล่ะค่ะอ้วนฉุเลยนะคะไม่ออกไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะรับแต่ พระพรรับแต่พระคุณของพระเจ้าเท่านั้นนะคะพระเจ้าต้องการที่ให้อะไรคะคริสเตียนที่จะลุกขึ้นลุกขึ้นนะคะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า สิ่งที่พ่อนกอินทรีทำกับลูกนกอินทรีทำยังไงรู้ไหมคะ วันหนึ่งนะคะพ่อนกก็มาที่หลังเห็นลูกโหก็จะป้อนอาหารนะคะลูกนกก็อ้าปากที่จะคอยให้พ่อป้อนอาหาร แต่พ่อทำสิ่งหนึ่งก็คือว่าถึงเวลาแล้ว บางทีพระเจ้ามาเตือนเราทั้งหลายทุกคนพี่น้องที่รักคะ นะคะเราต้องเป็นคริสเตียนที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าตามของประทานที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เราทั้งหลายทุกคน ลุกขึ้นรับใช้พระเจ้าบางคนกลัวไม่กล้าประกาศนะคะกลัวบางคนมีความอาย กลัวสิ่งที่พูดไปแล้วนะคะว่ามันจะไม่เกิดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะเชื่อและไว้วางใจพระเจ้าได้อย่างไร เราต้องสัมผัสฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าโดยตรงพี่น้องที่รักนะคะเราขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องที่ไม่เคยมีความรู้สึกว่านะคะยังอยากจะออกประกาศกล้าๆกลัวๆนะคะ อยากจะหนุนใจพี่น้องที่รักคะ ลุกขึ้นปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ถ้าพี่น้องเป็นคริสเตียนนานแล้วไม่ลุกขึ้นรับใช้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะ ระวังนะคะพระเจ้าจะกวนรัง <laughs> จะเป็นนกอินทรีที่กวนรังนะคะอยู่ๆอะไรคะคว่ำเลย คว่ำรังเลยนะคะใช่ไหมคะนกอินทรีทำไงพอคว่ำรังคริสเตียนบางทีเนี่ยนะคะเมื่อเจอปัญหาคุณไม่ออกรับใช้พระเจ้า นะคะคุณไม่ได้สัมผัสฤทธิ์เดชของพระเจ้าคุณทำอะไรคะ เบี้ยอ่อนเปี้ยเพลียแรงนะคะแต่ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือว่า นกอินทรีไม่ใช่จะปล่อยให้ลูกอินทรีตกลงพื้นถึงพื้นดินเท่านั้นนะคะ แต่เวลาที่ลูกนกเนี่ยพ่อเนี่ยก็พลิกหลังเนี่ยคว่ำลงมาเขาเรียกอะไร กวนหลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกนกทั้งหลายที่อยู่ในรัง จะตกลงมาใช่ไหมสู่พื้น ลูกนกก็จะกลัวนะคะคริสเตียนเมื่อเจอปัญหา ก็จะกลัวนะคะก็จะกลัวไม่ไม่กล้าที่จะร้องเรียกพระเจ้าที่จะช่วยเพราะตัวเองก็ยังไม่เคยปฏิบัติรับใช้พระเจ้ายังไม่สัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่านะคะเมื่อลูกนกตกลงมาจากรัง มาได้ครึ่งทางเกือบจะถึงพื้นดิน นกอินทรีพ่อนกอินทรีจะกางปีกของพ่อนกจะชูปีกแล้วโอบอุ้มลูกนกอินทรี พี่น้องที่รักคะ เราขอบคุณพระเจ้านะคะสิ่งที่เราได้เห็นก็คือไม่ใช่ครั้งเดียว นะคะไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะพ่อนกอินทรีก็จะกวนรังก็จะทำอย่างนี้จนกว่าลูกนก จะกล้าแล้วก็แข็งแรงนะคะอยากจะบอกพี่น้องว่าตอนนี้นะคะ เรารณรงค์ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะ เรามีกลุ่มเซลล์เรามีหน่วยนะคะในต่างจังหวัดเรามีพันธกิจอย่างมากมายขอบคุณพระเจ้าในนี้พันธกิจของสามัคคีธรรมกรุงเทพตอนนี้นะคะ เรารณรงค์ให้เปิดโบสถ์แฝดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรามีลายของพันธกิจนะคะลายผู้นำ เราจะเห็นว่าแต่ละแห่งที่เข้ามาเนี่ยจะมีการประกาศจะมีจุดประกาศเพิ่มขึ้นอย่างมากมายเพราะพี่น้องเหล่านั้นอะไรคะเดี๋ยวนี้เขาเป็นอะไรคะนกอินทรีที่แข็งแรงแล้วเพราะเขาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและผู้นำได้สัมผัสถึงฤทธิ์เดชของพระเจ้าพี่น้องที่รัก เราเป็นคริสเตียนเราต้องสัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านะคะเราจะเป็นคริสเตียนอยู่เฉยๆ คุณก็ไม่ต้องเชื่อพระเจ้าดีกว่า ถ้ามาเชื่อพระเจ้าแล้วต้องชีวิตต้องดีกว่าเก่าเอเมนไหมคะ ไม่ได้ท้าทายว่าคุณต้องรวยแต่คุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุขคุณจะมีความรู้สึกเมื่อก่อนนี้คุณว้าเหวแต่เมื่อคุณมาเป็นคริสเตียนแล้วสิ่งที่ได้รับก็คืออะไรคะคุณมีคนหนึ่งที่รักคุณอยู่และพี่น้องจะมาชิกที่โบสถ์เนี่ยอะไรคะ เมื่อเราเข้ามาในคริสตจักรเราจะได้รับการต้อนรับอย่างดี เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะขอพระเจ้าที่จะช่วยเราทั้งหลายทุกคนนะคะพี่น้องที่รักคะนะคะถ้าไม่ถ้าไม่กล้าก็ไม่แกร่ง นะคะพี่อยากท้าทายในค่ำคืนวันนี้นะคะในหัวข้อพี่น้องคะ ในหัวข้อถ้าไม่กล้าก็ไม่แกร่งนะคะ เราขอบคุณพระเจ้านะคะ อยากจะให้พี่น้องนะคะ อยากจะให้พี่น้องนะคะใช้ความกล้า ในการที่ลุกขึ้นปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะ และพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเราทั้งหลายทุกคนให้พ้นจากภัยอันตรายเพราะการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเป็นงานของพระองค์ เจ้าของงานนะคะในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบบอกไงคะ พระองค์เสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสว่าใช่ไหมคะฤทธานุภาพบนสวรรค์ก็ดีบนแผ่นโลกดินโลกนี้ก็ดีนะคะทรงประทานแก่เราทั้งหลายแล้วเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรานะคะสอนเขาให้ถือรักษาศีลสารพัดซึ่งเราได้สอนเจ้าไว้แล้วนั้น นะคะและเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายจนกว่าจะสิ้นยุค เอเมนไหมคะเอเมนไหมคะการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพระองค์บอกว่าพระองค์จะอยู่กับเราทุกปัญหาทุกกรณีขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราทั้งหลายทุกคนพี่น้องที่รักคะวันนี้นะคะในฐานะที่ ได้นำนะคะสิ่งที่เป็นจริงในชีวิตเราทั้งหลายทุกคน นะคะพี่ก็บอกชีวิตของตัวของพี่เองนะคะมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆนะคะเราก็จะมีความรู้สึกมีความกล้าระยะหนึ่งแต่เมื่อเรากล้าที่จะใช้ความกล้าออกไปในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะพี่น้องเราได้พับสัมผัสการอัศจรรย์ของพระเจ้ามันทำให้จิตวิญญาณของเรานะคะโตขึ้นอยากจะลุกขึ้นปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพี่น้องที่รักนะคะเพราะนั้นพระเจ้าต้องการให้เราโตขึ้นนะคะให้เราโตแล้วก็มีความแข็งแกร่งเหมือนกับพ่อคือนกอินทรีคือพระเจ้าเอเมนไหมคะขอพระเจ้าที่จะช่วยเราทั้งหลายทุกคนให้ได้รับกำลังซึ่งมาจากพระเจ้านะคะขอพระเจ้าที่จะช่วยเราทั้งหลายทุกคนนะคะให้เรามีสายตามองไกลนะคะมีสายตาที่ อะไรคะ มีสายตาที่มองถึงสิ่งอนาคตที่อยู่ไกลๆนะคะแล้วก็มีความแข็งแกร่งเราจะไม่พ่ายแพ้ต่อการทดลองที่เข้ามาเพราะเรามีพระเจ้าที่ดูแลชีวิตของเราอยู่นะคะขอท้าทายในสำหรับ ในค่ำคืนวันนี้พี่น้องที่รักค่ะนะคะตอนสุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากข้อพระคัมภีร์ไว้สักข้อหนึ่งนะคะอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดนะคะ ท่านไม่เคยรู้หรือท่านไม่เคยได้ยินหรือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิด คือพระผู้สร้างที่สุดปลายแผ่นดินโลกพระองค์ไม่ได้ทรงอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อย ความเข้าพระทัยของพระองค์ก็เหลือที่จะหยั่งรู้ได้ นะคะข้อยี่สิบเก้าพระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ยและแก่ผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์ทรงเพิ่มแรง แม้คนหนุ่มจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยและชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว ข้อที่สามสิบเอ็ดแต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ยพี่น้องที่รักคะนะคะเพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าในวันเดือนนี้นะคะเรารณรงค์นะคะตลอดทั้งเดือนนะคะเป็นเดือนที่อะไรคะเราจะได้รับการชูใจนะคะเราได้รับกำลังดุจนกอินทรีเอเมนไหมคะเราจะพึ่งพระเจ้าไม่ได้กดกำลังของเรานะคะเราจะพึ่งพระเจ้านะคะอยากให้พี่น้องท้าทายพี่น้องนะคะที่พี่น้องยังไม่เคยที่จะออกประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเริ่มลุกเลยเอเมนไหมคะตั้งแต่วันนี้นะคะแล้วเราจะได้เห็นว่าพระเจ้าอยู่กับเราจริงๆพี่น้องจะมีความอะไรคะสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าพี่น้องจะแกร่งขึ้นนะคะเหมือนนกอินทรีนะคะขอพระเจ้าที่จะช่วยเราทั้งหลายทุกคนและพี่ก็เชื่อว่าพี่น้องที่รับฟังอยู่ที่บ้านพี่น้องพันธกิจนะคะลุกขึ้นนะคะร่วมกับผู้นำของท่านที่จะร่วมมือกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเอเมนไหมคะนะคะเรารณรงค์ตอนนี้ก็คือครบ พันธกิจตอนนี้เรามีอยู่ สี่สิบ เอ่อเดี๋ยวนะคะสี่สิบ สี่สิบสองแห่งนะคะ เราครบรอบห้าสิบสามปีของคริสตจักร เรารณรงค์นะคะ คณะ กรรมการพันธกิจกลางรณรงค์ภายในสิ้นปีนี้เราจะมีพันธกิจลูกเพิ่มเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบสามแห่งเอเมนไหมคะนะคะเอเมนไหมคะพี่น้องที่รับฟังอยู่ที่บ้านนะคะขอพระเจ้าที่จะช่วยเราทั้งหลายทุกคนนะคะค่ะ ก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกคนเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาลูกสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะสำหรับพระคำของพระองค์ในค่ำคืนวันนี้พระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะที่พระองค์สอนให้เราทั้งหลายกล้า ที่จะเผชิญกับทุกสิ่งพระบิดาเจ้าค่ะเพราะเรารู้ว่าเบื้องหลังความทุกข์ยากลำบากนั้นพระองค์ทรงอยู่ด้วยพระองค์ไม่ได้ห่างไกลจากเราทั้งหลายพระองค์ที่จะ พร้อมที่จะดูแลเราทั้งหลายทุกคนพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าในค่ำคืนวันนี้ขอพระคำของพระองค์เป็นพระคำที่เตือนใจเราทั้งหลายทุกคนพระบิดาเจ้าค่ะให้เราแข็งแกร่งเหมือนกับพระองค์เหมือนกับดดนกอินทรีพระบิดาเจ้าค่ะเราจะบินอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยพระบิดาเจ้าค่ะเพราะเราทั้งหลายได้รับกำลังซึ่งมาจากพระเจ้าขออวยพระพรเราทั้งหลายทุกคนลูกจึงมอบไว้กับพระองค์อธิษฐานกับทูลขอทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ